Mickey 17 ภาพยนตร์เรื่องล่าสุดจากสตูดิโอ Warner Brothers Pictures เล่าถึงตัวละครมนุษย์โคลน ซึ่งถูกส่งไปสำรวจดาวดวงใหม่ กำกับโดย Bong Joon Ho ผู้เริ่มพัฒนาโปรเจกต์นี้ในปี 2022 โดยใช้เวลาพัฒนาบทอยู่เกือบปี ในการดัดแปลงเรื่องราวจากนิยายให้เข้ากับโลกของภาพยนตร์ได้อย่างสดใหม่ และนั่นก็ทำให้ Mickey 17 ได้รับไฟเขียวจากสตูดิโอทันที พร้อมทุ่มทุนสร้างกว่า 100 ล้านเหรียญสหรัฐ เพื่อมุ่งหวังให้เป็นภาพยนตร์ไซไฟที่ได้รับความนิยมระดับเดียวกับ Inception และ Interstellar นี่จึงเป็นโครงการที่ Bong Joon Ho ทั้งเขียนบท กำกับและอำนวยการสร้างด้วยตัวเอง หากมองย้อนกลับไปที่ผลงานภาพยนตร์เรื่องก่อนหน้านี้ของเขา จะพบว่าแต่ละเรื่องมักมีจุดร่วมในการนำเสนอประเด็นวิพากษ์สังคม ชนชั้น และสัญชาตญาณของมนุษย์จากการต่อสู้เพื่อความอยู่รอดในโลกอันโหดร้าย สะท้อนผ่านฉากหลังทั้งดินแดนที่แปลกประหลาดและหนาวเย็นใน Snowpiercer ไปจนถึงบ้านของครอบครัวที่ดูเหมือนอบอุ่นใน Parasite ล่าสุดภาพยนตร์ที่ผสมผสานความตลกร้าย ความอบอุ่น มิตรภาพ และการวิพากษ์สังคมเข้าด้วยกันอย่างลงตัว ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ Bong Joon Ho ที่มักแฝงประเด็นทางสังคมและการเมืองไว้ในเรื่องราวเสมอ โดยในเรื่องนี้เขาได้ใช้เทคโนโลยี ซึ่งคือตัวละครที่รับบทโดยโรเบิร์ต แพตตินสันมาสะท้อนถึงอัตลักษณ์ คุณค่าการมีอยู่ของมนุษย์ และการเอาตัวรอดในสภาพแวดล้อมอันโหดร้าย ภาพยนตร์ของเขาจึงไม่ได้เป็นเพียงภาพยนตร์ไซไฟหรือภาพยนตร์แอคชั่นธรรมดาทั่วไป แต่เป็นการสะท้อนปัญหาสังคมผ่านการเล่าเรื่องที่ทรงพลัง
관객들이 되게 하나의 sci-fi이면서 코미디이기도 하면서 또 인간 human story이기도 하니까 그냥 그 자체로 편안하게 즐겼으면 좋겠어요. 그리고.